สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
ใกล้เคียงเนี้ย
รายชื่อที่พักโทษมีคุณทักษิณอยู่ด้วยไหมคะ
ในรายงานการประชุมมีด้วยครับ
พลตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมให้สัมภาษณ์ถึงการพักโทษนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีว่าเรื่องนี้ทางอธิบดีกรมราชทัณฑ์ได้เสนอเรื่องการพักโทษมาที่กระทรวงยุติธรรมแล้วและมีคณะร่วมกันพิจารณาเนื่องจากการพักโทษครั้งนี้มีทั้งหมด 945 คนซึ่งคณะอนุกรรมการพักโทษได้มีการอนุมัติไปทั้งสิ้น 930 คนโดยมีส่วนหนึ่งที่ไม่อนุมัติ ทั้งนี้การพักโทษอยู่ในกฎหมายราชทัณฑ์มาตรา 52 ซึ่งการจะพิจารณาบุคคลที่จะได้รับการพักโทษคือจะต้องเข้าเงื่อนไขติดคุกมาแล้ว 6 เดือนหรือ 1 ใน 3 หากอันไหนมากกว่าจะใช้เกณฑ์อันนั้นแต่โทษต้องเหลือไม่เกิน 10 ปีซึ่งการดำเนินการเป็นไปตามกฎหมายโดยแต่ละเดือนจะมีการพักโทษเฉลี่ยประมาณนี้อย่างก่อนหน้านี้มีการเสนอมา 1,000 คนคณะอนุกรรมการพักโทษก็จะอนุมัติประมาณ 930 คนเช่นกันซึ่งการพักโทษในครั้งนี้มีชื่อนายทักษิณด้วยเนื่องจากเกณฑ์ของนายทักษิณอยู่ในกลุ่มเจ็บป่วยร้ายแรงหรือพิการหรืออายุ 70 ปีขึ้นไป
รายชื่อที่พักโทษมีคุณทักษิณอยู่ด้วยไหมคะ
ในรายงานการประชุมมีด้วยครับ
อนุมัติ
คณะกรรมการพักโทษก็ เมื่อได้พิจารณาก็เห็นชอบตามที่อธิบดีเสนอ เนื่องจากเกณฑ์ของท่านอยู่ในกลุ่ม เขาเรียกเป็นกลุ่มนะฮะ เจ็บป่วยร้ายแรง หรือพิการหรืออายุ 70 ปีขึ้นไปเขาใช้คำว่าหรือ
อย่างนี้จะได้พักโทษวันไหนคะเริ่มออกจากคุก
ก็พอครบ6 เดือนของเกณฑ์ท่านเนี่ย ท่านโทษปีหนึ่งท่าน1 ใน 3 4 เดือนเกณฑ์ของท่าน6 เดือนก็ พอครบ6 เดือน ก็เป็นอัตโนมัติได้รับการพักโทษนะครับ
ก็คือวันที่17นะคะ
ก็ต้องไปไล่วันนะคือเราไม่มีวันหยุดอะไร ถ้าได้รับครบเกณฑ์ก็เป็นสิทธิ์ของผู้พักโทษครับทางราชทัณฑ์ต้องประสานกัน ก็อยากจะเรียนว่ามันเป็นเรื่องปกติฮะผมได้ตรวจสอบว่า โครงการการพักโทษกรณี เจ็บป่วยร้ายแรงหรือพิการหรืออายุ 70 ปีเนี่ยมาเริ่มมาตั้งแต่ปี 2546 แล้วก็ตั้งแต่ปี 2546 มาถึงปัจจุบันเนี่ย ก็มีอยู่ 2,240 คนนะ และครั้งนี้ก็จะมี พร้อมกับ ครั้งนี้ก็มีอีก 8 คนซึ่งมีบุคคลอื่นๆ